แน่นอนครับ ว่าวาติกันคือสถานที่ที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามีทฤษฎีสมคบคิดและเรื่องราวลี้ลับมากมาย กลางศตวรรษที่ 20 ในอิตาลีได้เกิดข่าวลือที่ทำให้ทั้งโลกศาสนาและวิทยาศาสตร์ต้องสั่นสะเทือน เรื่องราวของบาทหลวงนักขับไล่ผีผู้คร่ำหวอดในดนตรีเกรโกเรียนและมีความรู้ด้านฟิสิกส์ระดับสูง เขามีชื่อว่า คุณพ่อเปเลกริโน เออร์เนตี และสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานก็คือการค้นพบที่เขาอ้างว่าสามารถมองย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ในอดีตได้ด้วยตาเปล่าครับ ไม่ใช่ผ่านจินตนาการ ไม่ใช่การอ่านพระคัมภีร์หรือหน้าประวัติศาสตร์แต่เป็นการเห็นภาพและได้ยินเสียงจากเหตุการณ์นั้นจริงๆเหมือนเรานั่งอยู่ท่ามกลางอดีตอันห่างไกล เขาเรียกมันว่า chronovisor เครื่องจักรที่สามารถเปิดผ้าม่านแห่งกาลเวลา ว่ากันว่าเครื่องนี้ทำให้เขาได้เห็นการตรึงกางเขนของพระเยซู คำปราศัยของนักการเมืองโรมันผู้ยิ่งใหญ่ และแม้แต่กระทั่งบทละครที่มันสูญหายไปนับพันปี แต่ทั้งหมดนี้เป็นความจริงอันเร้นลับของวาติกัน หรือเป็นเพียงตำนานร่วมสมัยที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อสั่นคลอนความเชื่อของมนุษย์กันแน่ สวัสดีครับผมนิน The Mythos Requiem และในค่ำคืนนี้เราจะมาไขความลับ เปลิกริโน เอเนตีและเครื่องย้อนเวลาวาติกัน chronovisor ว่าที่แท้จริงนั้นมันคืออะไรกันแน่ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปลุยกันเลยครับ วาติกันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับมากมายครับ จากเหตุการณ์การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเอมานูเอลา ออร์ลันดีในปี 1983 ซึ่งเรื่องนี้เองผมก็ว่าจะทำให้คุณผู้ชมฟังอยู่ครับ หากคุณผู้ชมอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับจนถึงเอกสารลับที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ชื่อหอจดหมายเหตุอัครสาวก ประวัติศาสตร์ของนครวาติกันเต็มไปด้วยเงามืดแห่งความลี้ลับ และท่ามกลางความลับที่เล่าขานกันเหล่านั้นไม่มีเรื่องใดจะประหลาดและเหนือความเข้าใจไปกว่าตำนานของสิ่งที่เรียกว่า chronovisor ครับ ว่ากันว่า chronovisor คืออุปกรณ์ที่สามารถทำให้ผู้ใช้มองทะลุข้ามกาลเวลาได้ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานพิสูจน์การมีอยู่จริงของมันอย่างเป็นทางการแต่ในปี 2002 บาทหลวงฟองซัวบรูนแห่งวาติกันได้ตีพิมพ์หนังสือที่บอกเล่าอีกมุมหนึ่ง มุมที่เขายืนยันว่ามันมีอยู่จริงครับ ตามคำกล่าวของบรูนเครื่อง chronovisor ถูกพัฒนาโดยบาทหลวงเปเรกิโน แอเนตีนักบวชในคณะเบเนดิกติน แอเนตีปิดบังการค้นพบนี้ไว้เป็นความลับจนกระทั่งช่วงต้นศตวรรษที่ 1960 เขาได้บอกความจริงเรื่องนี้กับบาทหลวงบรูนครับ พร้อมเปิดเผยว่ามีนักวิทยาศาสตร์มากกว่า 12 คนที่ร่วมสร้างเครื่องนี้หนึ่งในนั้นคือเอนริโก เฟมี นักฟิสิกส์รางวัลโนเบลและแวร์เนอร์ ฟอน บราวน์อดีตนักวิทยาศาสตร์นาซีผู้มีบทบาทสำคัญในโครงการอวกาศของสหรัฐ เครื่อง chronovisor นี้ว่ากันว่าประกอบขึ้นจากหลอดรังสีแคโทดเสาอากาศและโลหะชนิดพิเศษที่สามารถรับคลื่นสัญญาณทั้งเสียงและแสงจากทุกความถี่ทั่วสเปกตรัม ผลลัพธ์คือการเปิดหน้าต่างสู่ภาพเหตุการณ์ในอดีตอย่างชัดเจนครับ ตามคำกล่าวอ้างทีมวิทยาศาสตร์สามารถใช้มันบันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ได้รวมไปถึงเหตุการณ์การตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า หากเรื่องนี้เป็นจริงเครื่อง chronomancer ย่อมเป็นเทคโนโลยีที่สามารถยืนยันคำสอนในพระคัมภีร์ได้ทันทีครับ เพียงแค่เปิดดูอดีตด้วยตาตนเอง และหนึ่งในบุคคลที่ถูกกล่าวว่าอยู่เบื้องหลังการสร้างเครื่องนี้คือชายผู้คว้ารางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 1938 เอนริโก แฟมีพร้อมกับวิศวกรขององค์กรนาซา หนังสือที่มักถูกยกให้เป็นแหล่งอ้างอิงสำคัญสำหรับเรื่องราว chronovisor คือ Le Nouveau Mystère du Vatican ของบาทหลวงฟองโซบรูนที่ตีพิมพ์ในปี 2002 ซึ่งในหนังสือเล่มนี้บรูนเล่าถึงการพบกันครั้งสำคัญกับบาทหลวงเปเรกิโน แอเนตีขณะล่องเรือผ่านคลองแกรนด์แคเนลณเมืองเวนิสในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 การพบกันซึ่งเริ่มจากการสนทนาเรื่องภาษาโบราณและประวัติศาสตร์แต่ท้ายที่สุดกลับเลื่อนไปสู่เรื่องวิทยาศาสตร์ที่อาจจะพลิกมุมมองของอดีตทั้งมวลได้ตามคำบอกเล่าของบรูนครับขณะที่ทั้งสองแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับการตีความพระคัมภีร์และความหมายเชิงเทววิทยา แอเนตีค่อยๆนำบทสนทนาไปสู่เรื่องที่เขาอ้างว่าเข้าถึงความจริงของอดีตได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า chronovisor นั่นเองครับ อุปกรณ์ที่ไม่ใช่เพียงแค่ไอเดียทางทฤษฎีแต่เป็นสิ่งที่แอเนตียืนยันว่าเขาและกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองใช้จริงเพื่อสังเกตเหตุการณ์ในอดีต แอเนตีเล่าว่าในการสร้าง chronovisor มีการรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้าถึง 12 คนอย่างที่ผมบอกไว้ล่วงหน้าครับ ซึ่งรายละเอียดนี้เป็นส่วนหนึ่งของภาพชุดการอ้างอิงที่ถูกเล่าซ้ำในแหล่งข่าวต่างๆแม้ว่าชื่อสมาชิกทีมทั้งหมดยังคงเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในการถกเถียงกันครับตามคำบอกเล่าของแอนเนตี chronovisor ประกอบด้วยองค์ประกอบทางเทคนิคหลายชิ้นหลอดรังสีแคโทดเสาอากาศจำนวนมากและโลหะบางชนิดที่บรรยายว่าลึกลับครับซึ่งมีความสามารถรับสัญญาณทั้งคลื่นและแสงความถี่ในทุกสเปกตรัมนอกจากนี้ยังมีส่วนที่เรียกว่า Direction Finder ที่สามารถปรับจูนให้ตรงกับยุคสมัยหรือสถานที่เฉพาะเจาะจงที่ต้องการจะดู หน้าจอใช้แสดงภาพและอุปกรณ์บันทึกจะจับภาพเสียงเอาไว้เป็นหลักฐาน รายละเอียดเชิงฮาร์ดแวร์เหล่านี้มักถูกอ้างอิงเมื่อมีการเล่าถึงการทำงานของเครื่องนี้โดยเฉพาะครับ ด้วยเหตุนี้ chronovisor จึงถูกนำเสนอในคำบอกเล่าว่าเป็นหน้าต่างสู่อดีต มากกว่าจะเป็นเครื่องย้อนเวลาที่พาเรากลับไปเดินร่วมในเหตุการณ์ มันทำงานแบบเดียวกับโทรทัศน์ จับเสียงก้องและเงาแสงที่เหลืออยู่จากวันวานซึ่งยังคงลอยค้างอยู่ในบางรูปแบบของฟิลด์อีเทอร์ แล้วถ้าถ่ายทอดกลับมาเป็นภาพเคลื่อนไหวและเสียงให้ผู้สังเกตเห็นได้แอเนตีก็อ้างว่าตัวเขาเองเคยเห็นภาพอันน่าตะลึงหลายอย่างผ่านหน้าต่างนี้ ซึ่งรวมถึงเหตุการณ์ทางศาสนาและประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าขานกันมานานครับ แอเนตีเล่าว่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่เขาเห็นมาผ่านเครื่อง chronovisor คือการปราศรัยอันเลื่องชื่อของมาคุส ทูริอุส ซิเซโรต่อวุฒิสภาแห่งโรมันในปีที่ 63 ก่อนคริสตกาล ช่วงเวลาที่ซิเซโรพยายามเปิดโปงและยับยั้งแผนกบฏของแคติไลน์ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์การเมืองที่สำคัญที่สุดในจักรวรรดิโรมันโบราณแอนเนตี้เล่าด้วยน้ำเสียงตื่นตะลึงว่าท่าทางของเขาน้ำเสียงของเขาช่างทรงพลังเหลือเกิน ศิลปะแห่งวาทศิลป์ที่พุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด เขากล่าวไว้แบบนั้นกันเลยทีเดียวครับ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังอ้างว่าได้เห็นเหตุการณ์ตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์ด้วยตาตนเองครับ คำกล่าวอ้างที่หากเป็นจริงจะถือเป็นหลักฐานทางภาพที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษย์ แอนเนตี้และทีมยังเล่าว่าพวกเขาได้ใช้เครื่อง chronovisor ส่องดูตั้งแต่เหตุการณ์การก่อตั้งจักรวรรดิโรมัน ไปจนถึงการทำลายเมืองโสโดมและโกโมลา ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในพระคัมภีร์ไบเบิลด้วยเช่นกันครับ วันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1972 นิตยสารลาโดเมนิกาเดลโคเลียของอิตาลีได้ตีพิมพ์บทความใหญ่ในหัวข้อ A Machine That Photographed the Past Has Finally Been Invented หรือเครื่องที่สามารถถ่ายภาพอดีตถูกประดิษฐ์ขึ้นแล้วครับ เนื้อหาเป็นการเปิดเผยคำกล่าวอ้างชวนตะลึงของแอนเนตี้ให้ชาวอิตาลีทั้งประเทศได้ตกตะลึงกันเลยทีเดียว ในบทความดังกล่าวครับ นอกจากจะถ่ายทอดคำกล่าวอ้างแล้ว ยังได้ลงภาพที่แอนเนตี้ยืนยันว่าถ่ายได้จาก chronovisor ภาพที่เขาบอกว่าเป็นขณะที่ชาวโรมันตรึงกางเขนพระเยซูคริสต์นิตยสารยังอ้างเพิ่มเติมว่าแอนเนตี้เคยได้เห็นเหตุการณ์ The Last Supper หรือพระกายหารมื้อสุดท้ายด้วยตนเอง และเก็บภาพถ่ายจากเหตุการณ์นั้นไว้เป็นที่ระลึกส่วนตัว แอนเนตี้ยืนกรานคำกล่าวอ้างนี้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตในปี 1994 โดยระบุว่าเครื่องดังกล่าวถูกเก็บซ่อนไว้โดยวาติกัน เพื่อป้องกันไม่ให้มันตกไปอยู่ในมือของผู้ที่อาจใช้มันในทางที่ไม่ถูกต้อง และน่าสนใจว่ามีบันทึกว่าในปี 1988 วาติกันออกประกาศชัดเจนว่า ผู้ใดใช้เครื่องมือที่มีคุณลักษณะเช่นนี้ จะต้องถูกคว่ำบาตรหรือ excommunication ซึ่งเป็นมาตรการสูงสุดในคริสตจักรคาทอลิกครับ ไม่นานก่อนเขาเสียชีวิตอเนตตี้ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกย้ำอย่างหนักแน่นว่าอุปกรณ์นี้มีอยู่จริงและอ้างว่าสมเด็จพระสันตะปาปาปีอุสที่ 12 ทรงสั่งห้ามเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับ chronovisor เพราะมันเป็นเครื่องจักรที่อันตรายอย่างยิ่งอาจริดรอนเสรีภาพของมนุษยชาติได้ แม้เรื่องราวนี้จะฟังดูน่าตื่นเต้นแต่หลายคำกล่าวอ้างของอเนตตี้ได้ถูกหักล้างไปหลายเรื่องเลยครับ ภาพถ่ายที่เขาอ้างว่าเป็นพระเยซูนั้นนักวิจารณ์ระบุว่ามีความคล้ายกันอย่างมากกับรูปปั้นในโบสถ์แห่งหนึ่งในแคว้นอุมเบรีย บางสื่อชี้ว่าภาพดังกล่าวอาจจะเป็นเพียงภาพจากโปสการ์ดที่ขายในเมืองโคเลวาเลนซาเพียงแต่กลับด้านเท่านั้น ในปี 1996 เตียสารพาราเซลซุสวิจารณ์เพิ่มเติมว่าหาก chronovisor มีอยู่จริงทำไมแอนเนตี้ไม่เผยแพร่แบบแปลนหรือคู่มือการสร้างเพื่อยืนยันความจริง นอกจากนี้พวกเขายังพบว่าแบบโครงสร้างของ chronovisor มีความคล้ายคลึงกับเครื่องในนิยายวิทยาศาสตร์ปี 1947 อย่างน่าประหลาดครับ มีบางกระแสเล่าว่าอเนตี้ได้สารภาพก่อนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 1994 ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแต่ก็มีอีกฝ่ายยืนยันว่าข่าวสารภาพนั้นเป็นเพียงข่าวลือไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนครับว่าง่ายว่ามีคนเชื่อว่าเครื่องนี้มีอยู่จริงอยู่นั่นเองครับ และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งฟอนบราวน์แฟมีแอนเนตี้และบรูนต่างล่วงลับไปหมดแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงปริศนาที่ไม่มีคำตอบซึ่งยังคงทำให้ chronovisor เป็นหนึ่งในตำนานลึกลับแห่งวาติกันที่ยืนหยัดผ่านการทดสอบของกาลเวลานั่นเอง แม้เรื่องราวของ chronovisor จะเต็มไปด้วยข้อกังขาแต่คุณพ่อปาเรกิโนแอนเนตียืนกรานเสมอว่าเขาและทีมงานได้ใช้เครื่องนี้เดินผ่านท่ามคลื่นของเวลาส่องเข้าไปยังเหตุการณ์สำคัญที่ถูกจารึกไว้ในพระคัมภีร์และประวัติศาสตร์โบราณซึ่งไม่มีใครในยุคปัจจุบันได้เห็นด้วยตาตัวเองครับ หนึ่งในเหตุการณ์ที่เขาเล่าอย่างละเอียดคือการล่มสลายของเมืองโสโดมและโกโมรา เมืองที่ถูกบันทึกไว้ในพันธสัญญาเดิมว่าเป็นศูนย์กลางแห่งความเสื่อมทรามและบาปของมนุษย์แอนเนตีบรรยายว่าเขาได้เห็นแสงสว่างสีขาวเจิดจ้าส่องลงมาจากท้องฟ้าตามมาด้วยแรงระเบิดมหาศาลที่กลืนกินทุกสิ่ง คล้ายพลังที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้เสียงกรีดร้องของผู้คนดังก้องไปทั่วก่อนทุกอย่างจะจมหายไปในทะเลเพลิงเขาเชื่อว่านั่นคือการลงทัณฑ์จากพระเจ้าอย่างแท้จริง เขายังอ้างต่อว่าเขาได้เห็นเหตุการณ์น้ำท่วมโลกสมัยโนอาห์ทะเลที่ค่อยๆกัดกินพื้นดินมวลเมฆสีดำทะมึนบดบังท้องฟ้าและเรือขนาดมหึมาที่ตัดผ่านคลื่นสูงเท่าภูเขา ภายในเต็มไปด้วยสัตว์คู่ละหนึ่งและครอบครัวเล็กๆที่มองออกไปด้วยสายตาหวาดกลัวหวั่นปนศรัทธาเขาบอกว่าได้ยินเสียงคำภาวนาดังประสานกับเสียงลมและฝนราวกับบทเพลงแห่งการเอาตัวรอด ต่อมาเขาอ้างว่าได้สังเกตการเหตุการณ์การแยกทะเลแดงตามเรื่องราวของโมเสสในหนังสืออพยพ ภาพที่เขาเล่าคือผืนน้ำที่เคยกว้างใหญ่กลับถูกแหวกออกเป็นกำแพงน้ำสองฝั่งสูงตระหง่านราวกับภูเขา น้ำใสจนมองเห็นพื้นดินด้านล่างและชาวอิสราเอลนับพันเดินผ่านตรงกลางด้วยความรีบร้อนก่อนที่กำแพงนั้นจะถล่มลงอย่างรุนแรงใส่กองทัพอียิปต์ที่ไล่ตาม แอนเนตี้ยังบอกว่า chronovisor พาเขาไปเห็นการสร้างหอคอยบาเบลด้วยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเป็นการเปิดประตูความจริงของเขาคือการได้เห็นพระกายหารมื้อสุดท้ายในห้องเล็กๆที่มีเพียงโต๊ะไม้ยาวและตะเกียงน้ำมันส่องแสงสลัวพระเยซูทรงประทับนั่งท่ามกลางเหล่าอัครสาวกน้ำเสียงของท่านสงบแต่หนักแน่นขณะกล่าวคำที่ต่อมากลายเป็นรากฐานของพิธีศีลมหาสนิทในคริสตจักร และจุดสูงสุดของคำกล่าวอ้างทั้งหมดคือการตรึงกางเขนพระเยซูคริสต์ที่เขาเล่าว่าเป็นภาพที่สั่นสะเทือนทั่วหัวใจของเขาไปตลอดชีวิต เขาบรรยายถึงท้องฟ้าสีหม่นเสียงร้องไห้ร้องโห่กลิ่นเลือดที่ฟุ้งปกคลุมไปทั่วประเทศพร้อมกับภาพชายผู้ถูกตรึงกางเขนด้วยตะปูที่มือและเท้าแสงสุดท้ายของพระองค์ดับลงท่ามกลางความเงียบงันก่อนเสียงสายฟ้าฟาดจะฉีกท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน สำหรับแอนเนตี้แล้วเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในพระคัมภีร์แต่คือภาพจริงที่เขาเชื่อว่าถูกบันทึกไว้ในโครงสร้างของจักรวาลและ chronovisor คือกุญแจไขประตูให้เขาได้มองเห็นอย่างไรก็ตามครับ เขาก็เตือนว่าเครื่องนี้มีพลังอันตรายอย่างยิ่งเพราะหากมันสามารถบันทึกเหตุการณ์ใดๆในอดีตได้ก็หมายความว่ามันอาจจะถูกใช้เพื่อจารกรรมเฝ้าติดตามหรือแม้กระทั่งบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อประโยชน์ของผู้ที่ครอบครองมันด้วยเช่นกันครับ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมวาติกันจึงเลือกที่จะเก็บมันให้ห่างจากสายตาของชาวโลกและออกกฎคว่ำบาตรผู้ที่พยายามสร้างหรือใช้เครื่องลักษณะเดียวกันเมื่อฟังมาทั้งหมดนี้คำถามที่เหลืออยู่ก็คือเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่แอนเนตี้เห็นจริงๆหรือเป็นเพียงภาพในจินตนาการของชายผู้หลงใหลในความลี้ลับของอดีต ในเรื่องราวของ chronovisor หรือเครื่องดูอดีตที่บาทหลวงเปเรกริโนแอนเนตี้อ้างว่าได้พัฒนาและใช้เห็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์มีทั้งความน่าตื่นเต้นและข้อสงสัยเชิงวิทยาศาสตร์ ในท่อนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาฟังข้อโต้แย้งที่ถูกพิสูจน์แล้วด้วยทางกฎฟิสิกส์ไปจนถึงการตรวจสอบหลักฐานชิ้นสำคัญที่แอนเนตี้นำเสนอและผู้เชี่ยวชาญหรือสำนักใดบางที่ออกมาตั้งคำถามกับเหตุการณ์เหล่านี้ครับเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจว่าเหตุใดชุมชนนักวิชาการและนักข่าวจำนวนมากจึงสรุปว่าเรื่องนี้มีข้อบกพร่องหนักแน่นรวมถึงมันดูเหมือนจะเป็นตำนานสมัยใหม่มากกว่าความจริงทางวิทยาศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ที่ยืนยันได้ ข้อที่1เลยครับคือข้อจำกัดทางฟิสิกส์ทำไมคลื่นเสียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าย้อนอดีตที่ลอยค้างในอากาศจึงแทบเป็นไปไม่ได้แนวคิดหลักที่แอนเนตี้ให้ไว้คือ chronovisor จะจับคลื่นเสียงและแสงจากเหตุการณ์ในอดีตที่ยังคงลอยค้างใน space แล้วถอดรหัสกลับมาเป็นภาพและเสียงได้อย่างไรก็ตามนักฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์ชี้ว่ากระบวนการนี้ขัดกับหลักพื้นฐานหลายข้อครับ 1 คือพลังงานที่ออกจากเหตุการณ์กระจายออกไปอย่างรวดเร็วและถูกดูดซับหรือกระเจิงจะไม่มีการบันทึกเหตุการณ์ทั่วไปที่ยังคงบนอยู่อากาศหรือวัสดุรอบตัวในลักษณะที่รอให้เครื่องอ่านกลับมาในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ครับเช่นเดียวกับข้อสังเกตทั่วไปว่าคลื่นเสียงต้องมีตัวกลางและคลื่นที่อ่อนจะสูญเสียรายละเอียดเชิงข้อมูลไปตามกาลเวลาครับการสกัดฉากเหตุการณ์3มิติที่มีรายละเอียดสูงจากเศษคลื่นที่เหลืออยู่โดยไม่รู้ว่าจุดกำเนิดอยู่ที่ใดจึงเป็นปัญหาที่ยากมากจนแทบเป็นไปไม่ได้ในกรอบฟิสิกส์ปัจจุบันเลยทีเดียวครับ 2 คือ แนวคิดการถอดรหัสคลื่นที่ปะปนมาเป็นเวลาพันปียังไม่มีหลักฐานเชิงทดลองหรือทฤษฎีที่ยอมรับในวงการได้ครับนักวิจารณ์ทางวิทยาศาสตร์สรุปว่าหากมีเครื่องแบบ chronovisor จริงมันต้องมีหลักการฟิสิกส์ใหม่ที่ยังไม่เคยถูกทดสอบในงานวิทยาศาสตร์ที่ผ่านการตรวจสอบโดย peer นี่คือเหตุผลว่าทำไมชุมชนวิทยาศาสตร์จึงตั้งคำถามตั้งแต่ต้นครับ สรุปเชิงวิทยาศาสตร์แบบสั้นๆนะครับคือแนวการกล่าวอ้างเรื่อง chronovisor มันขัดต่อหลักความเป็นไปได้ทางฟิสิกส์ที่ยอมรับในปัจจุบันและความรู้ในปัจจุบันเองก็ยังไม่สามารถทำให้เป็นแบบนั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ถ้ามันมีจริงต้องมีกระบวนการทางฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่มากและทดสอบได้แต่มันดันไม่มีนั่นเองครับ 2 คือหลักฐานชิ้นเด่นเช่นภาพพระคริสต์บนไม้กางเขนที่ปรากฏในปี 1972 ถูกชำแหละจนแทบล้มเรื่องครับเมื่อแอนเนตี้เริ่มเล่าเรื่องว่าเขามีภาพที่ถ่ายจาก chronovisor ของพระคริสต์ขณะถูกตรึงกางเขนที่ปรากฏในรายงานข่าวอิตาลีและนิตยสารต่างๆแต่ไม่นานนักผู้อ่านและนักสืบพบว่าภาพนั้นแทบจะตรงกับรูปถ่ายของรูปปั้นไม้จาก Santuario del Amore Misericordiosio ที่โคเรเวเลนซากล่าวคือเป็นภาพโปสการ์ดหรือภาพจำหน่ายเป็นของที่ระลึกซึ่งมีอยู่แล้วด้วยนั่นเองครับ เพียงแต่แอนเนตี้นำมาพลิกซ้ายขวาปรับให้มันพร่าเลือเล็กน้อยแล้วอ้างว่าเป็นภาพจากเครื่องการระบุแหล่งภาพนี้ถูกรายงานโดยผู้อ่านที่ส่งจดหมายไปยังนิตยสาร Il Giornale dei Misteri ในปี 1972 และถูกชี้ผ่านสำนักข่าวและนักสืบสื่อจำนวนมากภายหลังด้วยเช่นกันครับ 3 คือข้อเท็จจริงเชิงภาษาศาสตร์ ข้อความไทเยสเทสที่แอนเนตี้อ้างว่าถอดมาจากการดูละครโบราณแอนเนตี้ยังอ้างอีกว่า chronovisor ให้เขาเห็นการแสดงบทละครโบราณที่สูญหาย เช่นบางชิ้นของเทเอสเทสโดยควินตัสเอเนียสและเขาจัดทำบทถอดเสียงหรือแปลออกมา แต่เมื่อนักภาษาศาสตร์และนักคลาสสิกมาวิเคราะห์ตัวอย่างพวกนั้น เขาพบความผิดปกติครับคำบางคำหรือโครงสร้างภาษาในข้อความที่แอนเนตี้ให้มานั้นไม่สอดคล้องกับภาษาละตินยุคเก่า บางคำปรากฏในแหล่งที่มาจากยุคหลัง หรือใช้วลีที่มีลักษณะสมัยใหม่กว่า นักวิเคราะห์หนึ่งได้รับเชิญตรวจสอบคือดรแคทเธอรีน โอเวน เอลเดรดเป็นนักศึกษาคลาสสิกและผู้แปลที่ถูกอ้างอิงครับ ซึ่งให้ข้อสังเกตว่ามีลักษณะ anachronistic หลายจุดจนทำให้ข้อสันนิษฐานว่าเป็นของปลอม หรือแต่งขึ้นนั้นมีน้ำหนักมากเลยนั่นเองครับ ผลสรุปคือข้อความโบราณที่อ้างว่านำมาจาก chronovisor แท้จริงแล้วมีร่องรอยการผสมคำและสำเนาจากแหล่งใหม่ ซึ่งทำให้ความน่าเชื่อถือของคำอ้างนี้ลดลงเป็นอย่างมากครับ 4 คือชื่อผู้ร่วมวิจัยที่ถูกอ้าง สะดุดไทม์ไลน์กับการยืนยันตัวตนนั่นเองครับแอนเนตี้ระบุว่ามีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำในทีมเช่นเอนริโค เฟอร์มี เวนเนอร์ วอนบรูน แต่ประเด็นสำคัญคือเอนริโก เฟมีเสียชีวิตเมื่อปี 1954 ขณะที่อาเนตี้เล่าเรื่องว่าโครงการและการพูดคุยของเขายืนยันต่อบรูนเกิดขึ้นในช่วงหลังยุค 1950 ถึง 1960 เวลาและข้อเท็จจริงทางชีวประวัติของบุคคลที่ถูกอ้างจึงไม่สอดคล้องกันในรายละเอียด ซึ่งนักวิจารณ์ถือว่าเป็นสัญญาณของความไม่น่าเชื่อถือครับ 5. คือคนที่ออกมาตั้งคำถามได้แก่นักวิชาการสำนักข่าวและองค์กร ซึ่งผมจะสรุปหัวข้อและบทบาทให้ของแต่ละคนนะครับนักข่าวและสำนักข่าวหลัก เช่นบทความเชิงวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบของสื่อสายหลัก หรือ The Guardian หรือ Discovery ที่รวบรวมหลักฐานเชิงสืบสวนเกี่ยวกับภาพและข้อขัดแย้งเชิงวิทยาศาสตร์ ตั้งคำถามถึงความสมเหตุสมผลและคำกล่าวอ้าง ตามข้อ 1 ถึงข้อ 4 ที่ผมบอกไว้ครับ นักภาษาศาสตร์ อย่างเช่นดร.แคทเธอรีน ติดในเรื่องข้อ 3 ครับ นักวารสารวิจารณ์หรือนิตยสารที่ลงบทความวิจารณ์อย่างละเอียด ตัวอย่างคือบทความวิจารณ์ในนิตยสาร Paracelsus ฉบับปี 1996 โดยจีนไซเดอร์ถูกอ้างถึงว่าเป็นการยิงคำถามหนักต่อไอเนตี้และภาพที่อ้างว่าถูกถ่ายจาก chronovisor พาราเซลซัสตั้งคำถามเหตุผลและความโปร่งใสของหลักฐานที่ไอเนตี้นำเสนอ แล้วไอเนตี้ก็ตอบไม่ได้ด้วยเช่นกันครับ นักเขียนและนักสืบชุมชนวิทยาศาสตร์และ skeptic พอดแคสต์ต่างๆ บทความวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ที่สรุปประเด็นไปในทางเทคนิคและเชิงเหตุผลทางตรรกะว่าทำไมคำอ้างนี้จึงไม่ผ่านเกณฑ์วิทยาศาสตร์ครับ สรุปคือทุกแหล่งข่าวหรือข้อโต้แย้งนั้นไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเรื่องใครไม่ชอบครับ แต่เพราะว่ามันไม่สามารถตรวจสอบหลักฐานเชิงรูปธรรมได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ 6 ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับแอนเนตี้และคนใกล้ชิดบางคนอ้างว่าวาติกันหรือแม้แต่พระสันตะปาปาปิอุส 12 ตามคำกล่าวอ้างได้สั่งให้เก็บรักษาและปิดปากเกี่ยวกับเรื่อง chronovisor หรือสั่งห้ามไม่ให้เปิดเผยรายละเอียดเพราะเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติ แต่เมื่อตรวจสอบบันทึกอย่างเป็นทางการ วาติกันกลับไม่เคยออกมารับรองการมีอยู่ของ chronovisor เลยแม้แต่นิดเดียวครับ และไม่มีคำสั่งหรือเอกสารสาธารณะใดๆจากสำนักงานสันตะสำนักที่ยืนยันว่ามีการประกาศการลงโทษอับบทต่อผู้ใช้เครื่องลักษณะนี้โดยตรง สำนักข่าวนักวิจัยสรุปว่าไม่มีเอกสารทางการที่ยืนยันคำกล่าวอ้างหรือเรื่องคำสั่งจากโป๊ปหรือประกาศการลงโทษเช่นนั้นเลยครับ ข้อความเกี่ยวกับคำสั่งปี 1988 ที่หมุนเวียนในเน็ตมักเป็นการอ่านผิดหรือสับสนกับเอกสารอื่นๆของวาติกัน ตัวอย่างเช่นเอกสารปี 1988 ของ Congregation for the Doctrine of the Faith ที่ปรากฏเป็นสาธารณะเกี่ยวกับการห้ามเผยแพร่การสารภาพบาปที่บันทึกด้วยเครื่องมือและไม่เกี่ยวกับ chronovisor เลยแม้แต่นิดเดียวครับ การสารภาพก่อนตายมีคนอ้างว่าไอเนตี้ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องแต่งครับมีรายงานจากแหล่งอ้างอิงถึงการสารภาพหรือคำบอกกล่าวจากญาติที่ไม่ประสงค์ออกนามว่าก่อนตายไอเนตี้ยอมรับว่าภาพและบางสิ่งเป็นการจัดฉากแต่แหล่งเหล่านี้มักเป็นคำให้การที่ไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างอิสระครับและมีรายงานที่ขัดแย้งกันผู้ที่สนับสนุนฝ่ายไอเนตี้เช่นบาทหลวงแฟรนซิสบรูนและนักเขียนบางคนไม่ยอมรับการตีความว่าเป็นการสารภาพที่ชัดเจนผลก็คือเรื่องสารภาพก่อนตายยังคงเป็นประเด็นที่มีการอ้างซ้ำแต่ขาดเอกสารหรือพยานอิสระชัดเจนเพียงพอที่ทำให้เป็นหลักฐานเด็ดครับ แม้เรื่องราวของ chronovisor จะเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงและความหวังว่ามนุษย์สามารถมองย้อนอดีตได้ แต่เมื่อมองผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์ ความจริงกลับโหดร้าย ว่าเพราะกฎฟิสิกส์ใด ๆ ที่เรารู้ในยุคปัจจุบันไม่สามารถรับรองการบันทึกคลื่นภาพและเสียงจากเหตุการณ์เมื่อหลายพันปีก่อนได้อย่างที่อาเนตีอ้าง ไม่มีหลักฐานเชิงกายภาพ ไม่มีต้นแบบเครื่องมือ และไม่มีเอกสารทางวิศวกรรมที่สามารถยืนยันว่ามันเคยมีอยู่จริง ในอีกด้านหนึ่ง พระคัมภีร์เองก็ถูกตีความไว้ได้หลากหลาย บางเหตุการณ์ที่เขาอ้างว่าได้เห็น เช่นการล่มสลายของโซโดมและโกโมลา หรือน้ำท่วมโลกสมัยโนอาห์อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดด้วยสัญลักษณ์ เพื่อสื่อถึงบทเรียนทางศีลธรรม มากกว่าเป็นการบันทึกเชิงประวัติศาสตร์แบบตรงตัว และหาก chronovisor มีอยู่จริงคำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ใครควรเป็นผู้ครอบครองมัน เพราะเครื่องมือที่สามารถย้อนมองอดีตได้อาจกลายเป็นอาวุธทางอำนาจและการเมืองที่ทรงพลังเกินกว่ามนุษย์จะรับมือได้ ดังนั้นเรื่องราวนี้จึงยังคงอยู่ในพื้นที่สีเทา ระหว่างความศรัทธาและวิทยาศาสตร์ ระหว่างตำนานและข้อเท็จจริง และระหว่างความปรารถนาของมนุษย์ที่จะรู้ความจริง กับความกลัวว่าบางความจริงอาจไม่ควรถูกเปิดเผย สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคิดว่า chronovisor คือเครื่องย้อนเวลาจริง ๆ ที่ถูกซ่อนไว้ใต้กำแพงของวาติกัน หรือมันเป็นเพียงแค่ภาพฝันที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเตือนเราว่าอดีตบางเรื่องอาจไม่ควรถูกมองเห็นอีกเลย แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ The Mythos Requiem ครับ ปัจจุบันเปิดระบบ Subscribe รายเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถกดดู Benefit ต่างๆ และมา support ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆตลอดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ